กลับไปนอนก่อนไหม เขาปกครองสวรรค์นานเกินไปจะเริ่มผุเสื่อมเริ่มเสื่อมเขาเชิญเจ้ามาช่วยเหรอฮะก็ได้งั้นไปบอกเขาด้วยว่า ให้เขาย้ายออกไปจากตำหนักหลิงเซียวและยกสวรรค์ให้ข้าครอบครอง ไม่อย่างนั้นแล้วก็ข้าจะถล่มสวรรค์ให้มันกลับหัวกลับหางไม่มีวันได้สงบสุขอีกเลย
นอกจากวิชาการแปลงกายแล้ว เจ้ายังมีความสามารถอะไรอีก
เฮ้ย ฮะ
ถึงได้กล้าจะยึดครองสวรรค์
โอ้โถเอ้ย เฮ้ย เฮ้ยหลับตาแล้วพูดอยู่ได้งั้นเสียงส่งให้เจ้ามาช่วยก็รีบลงมือเถอะเฮ้ยขยต่อให้สักสามร้อยกระบวนท่าไปเลย
ใจเย็นๆใจเย็นๆรอให้เจ้าตอบซะก่อนอาตมาค่อยสู้กับเจ้าก็ได้
ฮะ ได้ ฮะข้าจะบอกให้ข้ามีเจ็ดสิบสองอิทธิฤทธิ์ร่างอมตะคงกระพันมีวิชาขี่เมฆตีลังกาทีเดียวไปได้ไกลแสนแปดพันลี้แล้วทำไมจะครองสวรรค์ไม่ได้
ฟังที่เจ้าพูดอิทธิฤทธิ์เจ้าก็มีไม่น้อย เมื่อเจ้าเก่งอย่างนี้ ถ้าตีลังกาพ้นฝ่ามืออาตมาได้ถือว่าเจ้าชนะ ไม่จำเป็นจะต้องใช้อาวุธมาสู้กัน
หืม
แล้วเชิญเง็กเซียนไปอยู่ชมพูทวีปยกตำหนักสวรรค์ให้เจ้าถ้าไปไม่พ้นมือของอาตมาเจ้าจะต้องกลับไปบนโลกบำเพ็ญอีกหลายกับค่อยมาแข่งกันใหม่
เออ แม่ ยูไลกระจอกพระยูไลเอ้ยเจ้ามันไม่เจียมตัวซะเลยข้าตีลังกาทีหนึ่งไปแสนแปดพันลี้ฝ่ามือของเจ้ายังกว้างไม่ถึงศอกเลยข้าจะโดดไม่พ้นได้ยังไงกันล่ะ
อืม งั้นเจ้าก็ลองดูเถอะ
ช้าก่อน
เปลี่ยนใจแล้วเหรอหรือว่ากลัวขึ้นมา
<laughs> ซุนหงอคงไม่เคยรู้จักคำว่ากลัวแต่ว่าข้าถามหน่อยเจ้าตัดสินแทนเขาได้อะ
ได้สิ
ถูกต้อง
ฮะ
หมดปัญหาแล้วก็เริ่มเถอะ
ได้ ถ้าหลอกก็ดีแล้วก็ข้าก็ จะขออัดเจ้าอีกสักคนหนึ่ง เฮ้ย เฮ้ย ฮะคอยดูนะ ไปละเด้อเฮ้ย เฮ้ยโอ้โอ้ เอ๊ะโอ้ โอ้ โอ้ ฮ่า สบายสบายฮ่า ฮ่ <laughs> มาตั้งไกลแล้วพอแล้วล่ะไปนิดให้ชนะแน่ๆเลยดีกว่าย่า เอ๊ะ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 โอ้โอ้โอ้ฮะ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 เอาเอาโอ้ เอ๊ะเอาเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮะเอา ฮะ ฮะ เสาห้าต้นนี่มันอะไรกันเนี่ย ฮะ หรือจะเป็นเสาค้ำฟ้า ฮะ มาถึงสุดขอบฟ้าแล้วเหรอ <laughs> คราวนี้ข้าชนะแล้ว อยู่ไรเป็นพยานตำหนักหลิงเซียวต้องเป็นของข้าแน่เลย <laughs> เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะแต่เดี๋ยวก่อน ต้องทำสัญลักษณ์ไว้หน่อย เดี๋ยวจะอยู่ไรจะบ่ายเบียงอ่ะฮะ ใช่ เจี๊ยบเพียงหูทู ทุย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  เขียนไว้เขียนไว้เขียนไว้ เฮ้ย อ่ะฮ่า ฉีเทียนต้าเซิ่งมาเยือนที่นี่ เนี่ยโอ้ ฮะ โอ้ ฮะ ฮะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ โหตลกจริงๆเลย อ่ะเอา เอานี่ เอาให้มันแน่นอนไปเลย เชียร์ไว้ <laughs> สบายสบายแล้วครับเนี่ยแกแค่ฝ่ามือเล็กๆจะมาขวางข้าซุนหงอคงได้ยังไงชีสบายสบายโอ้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 ยดื่มน้ำเยอะไปหน่อยโอ้ยเยอะจริงๆเลยโอ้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 ย เอ๊ะ ฮะอยู่ไรเฮ้ยอยู่ไรข้าตีลังกาไปแล้วกลับมาแล้วรีบไปบอกเรียกเซียนยกตำหนักให้ข้าซะ
อืม
<laughs> เออทำไมเจ้าคงไม่รู้สิ ข้าตีลังกาไปไกลถึงขอบฟ้าแถมทำสัญลักษณ์ไว้ที่เสาห้าต้นที่ขอบฟ้าด้วยฉี่ตั้งหาก <laughs> กล้าไปดูกับข้าไหมล่ะ
ไม่ต้องหรอก แค่ก้มดูก็พอ
ฮะ ก้มดูเหรอ เชื่อเป็นไปไม่ได้อะจะเป็นไปได้ยังไงก้มดูเจอ บ้าแล้ว เฮ้ยเฮ้ยนี่ลายมือเราชัดๆไม่น่าเชื่อไปไปไม่ได้เฮ้ย
ดมกลิ่นฉี่ที่โคนนิ้วอาตมาสิ
ฮะฮะกลิ่นฉี่ เจี๊ยก